คุณรู้ไหมครับว่าอาหารนี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่ฝ่ายมืดเนี่ยสามารถใช้ควบคุมมนุษย์ได้ อาหารนี่เหรอวันนี้เราไปตื่นรู้เรื่องนี้กับหนุ่มมันด้านเบากันฮะนี่เลยที่สุดนะครับปัจจัยสำคัญมากๆเลยคือเรื่องอาหารนะตื่นเช้าก็ต้องกินแล้วนะฮะวันไหนไม่ขาดอาหารเนี่ยคงไม่ได้อย่างแน่นอนนะครับแล้วอาหารพวกนี้มันทำให้เราเกิดภาวะอะไรบ้าง อาหารในยุคปัจจุบันนี้นะครับมันจะทำให้เราเนี่ยเกิดเขาเรียกว่ามีผลต่อสภาพร่างกายเราโดยตรงนะครับเพราะว่ามันมีสิ่งที่แปลกปลอม สิ่งที่เจือปนมากับอาหารเหล่านี้ และเราจะพบว่าผู้คนนั้นป่วยมากขึ้น ก็คือนะไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันไขมันคอเลสเตอรอลไทรอยด์รูมาตอยด์เกาต์ปวดเข่าปวดข้อโอ้ยสารพัดทำไมคนสมัยนี้ป่วยป่วยป่วยเยอะนะอายุน้อยก็ป่วย เด็กๆก็จะเป็นเบาหวานเลยมันเป็นเพราะอะไรเหรอถ้าเราเทียบกลับไปเมื่อสมัยปู่ย่าตาทวดเราเป็นไงฮะปู่ย่าตาทวดเราเป็นคนที่มีสุขภาพแข็งแรง ไม่ค่อยเจ็บไข้ได้ป่วย ท่านก็มีความสุขในการดำรงชีพ ท่านก็ส่งแล้วก็ถ่ายทอดแต่พลังด้านบวกเพราะอยู่และมีความสุข อยู่ทุ่งอยู่นา ไปทุ่งไปนาตอนเช้า ได้ปลาได้หอยได้กุ้ง กลับมารับประทานอาหารไม่มีสิ่งเจือปนนะครับแม้แต่ข้าวที่ปลูกสมัยนั้น ก็ยังไม่มียาไม่มีปงไม่มีปุ๋ยเคมีอะไรทั้งสิ้น ทุกคนก็อยู่อย่างมีความสุข นั่นคือมนุษย์ในยุคนั้น แต่มนุษย์ในยุคนี้เนี่ยฮะมนุษย์จะต้องถูกควบคุม แล้วเราจะควบคุมมนุษย์อย่างไร ฝ่ายมืดเขาก็ต้องมีวิธีการของเขา ผู้คนในระดับที่เป็นองค์กรที่ต้องการครอบครองโลกนี้ หรือต้องการควบคุมนี้นะฮะเขาไม่ได้มีแค่อุตสาหกรรมเดียวแต่เพราะว่าเขาไม่ได้เป็นเจ้าของอุตสาหกรรมเดียวนะครับเขาเป็นทั้งอุตสาหกรรมอาหาร ยา เทคโนโลยี คือพูดง่ายๆเลยครับอุตสาหกรรมอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับมนุษย์เนี่ยเขามีแทบทุกอย่างเลยสำหรับกลุ่มคนกลุ่มนี้กลุ่มคนที่เขาคิดจะครอบครองโลกไม่ใช่คิดฮะเขาครอบครองโลกอยู่แล้ว ยาเราจำเป็นต้องใช้ของเขาไหมฮะจำเป็น ป่วยก็ต้องรักษายาในประเทศเราไม่มีก็เอาประเทศเขามา ถูกต้องไหมฮะนี่คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นนี่ผมจะเล่าเรื่องอาหารว่า แล้วอาหารล่ะทำไมเราถึงถูกควบคุมได้ ก็ลองคิดดูครับว่าคนสมัยนี้เขาทานอาหารแบบไหนกัน คนสมัยนี้ถ้าโอเคถ้าพูดถึงคนบ้านนอกเป็นไงฮะไปทุ่งไปนาตอนนี้คุณเจอไหมกุ้งหอยปูปลาก็แทบจะไม่มีนะครับเป็นไงฮะข้าวปัจจุบันนี้ต้องปลูกต้องมียาต้องมีฮอร์โมนนะครับต้องมียาปราบศัตรูพืชแล้วก็ในแหล่งน้ำก็ไม่มีแล้วเพราะมีแต่สารพิษมีแต่สารเคมี อ้าวแล้วเหล่านี้มันมาจากไหนลองคิดดูครับเมื่อก่อนปลูกข้าวไม่ต้องใช้สารเคมีไม่ต้องใช้ปุ๋ยเคมีอ้าวแล้วทำไมมันเกิดขึ้นนะฮะแล้วทำไมเมื่อก่อนเนี่ยพูดถึงยาปราบศัตรูพืชก่อนนะเขาเรียกยาฉีดหญ้าอะไรทั้งหลายนี่แหละ เป็นไงฮะของพวกนี้มันถูกผลิตขึ้นมาใช่ไหมฮะแล้วพวกของพวกนี้มันถูกผลิตจากไหนฮะ มันก็ต้องเป็นอุตสาหกรรมระดับใหญ่และอุตสาหกรรมระดับใหญ่มาจากไหนฮะก็ต้องมาจากฝ่ายมืดที่เป็นผู้ควบคุมโลกนั่นเองอันนี้พูดถึงชาวบ้านก่อนชาวบ้านก็เลยต้องเป็นไงฮะเวลาเดี๋ยวนี้ถึงแม้จะทานข้าวอาจจะได้ปูได้ปลามาแต่มันก็ได้มีส่วนผสมหรือเคลือบแฝงไปด้วยสารพิษนั่นเองก็เลยทำให้ผู้คนเนี่ยเจ็บไข้ได้ป่วยด้วยและยิ่งคนสมัยนี้คนเมืองหรือคนเด็กยุคใหม่สมัยนี้เขาก็ไม่ได้ทานอาหารเหมือนเราสมัยก่อนเนาะ สมัยนี้ออกไปข้างนอกเขาก็ทานอาหารข้างนอกแล้วอาหารทั้งหลายทั้งสิ้นเหล่านี้คุณลองสังเกตดูครับว่า ส่วนผสมบางส่วนผสมเนี่ยมันไม่มีอยู่ในประเทศเราส่วนผสมบางส่วนผสมมันอยู่ในอุตสาหกรรมเฉพาะของมันจริงๆต้องสั่งต้องทำต้องหา และทีนี้ถ้าเกิดว่าใครจะครอบครองโลกคุณว่าต้องทำอย่างไร ง่ายมากครับฝ่ายมืดเองหรือคนที่เขาจะครอบครองโลกหรือควบคุมมนุษย์เองเนี่ยเขาก็ต้องมีอุตสาหกรรมด้านอาหารครับ พอเขามีอุตสาหกรรมด้านอาหารเขาจะทำอย่างไรก็ได้ให้มีส่วนผสมในอาหารแล้วอาหารพวกนี้จะต้องส่งผลเสียกับมนุษย์ ใช่ไหมฮะทำไมบางคนกินอย่างเด็กเลยเป็นเบาหวานแล้ว ทานไปทานมาก็ความดันโอ้เป็นเยอะมากเกือบทุกครอบครัวมั้งฮะที่ต้องไปวัดค่าน้ำตาลกันทุกเดือนหรือว่าต้องไปวัดความดันกันทุกเดือนเลยก็กลายเป็นว่าคนสมัยนี้เวลาทานอะไรเข้าไปเนี่ยทำไมมันป่วยก็จริงๆผู้รู้หลายท่านก็พูดเอาไว้นะครับว่ายุคนี้นะครับเพศภัยเนี่ยมันไม่ได้มาทางอื่นเลยเพศภัยเนี่ยมันมาทางปากเพราะเราดื่มเรากินถ้าเป็นแบบนี้นะครับแสดงว่านี่คือที่มนุษย์ได้ประมาทมากๆเลยถูกต้องไหมครับทุกคนจะกินหมดเลยนะออกไปข้างนอกไปตามห้างไปตามร้านอาหารโอ้โหไม่ว่าจะหรูหราแค่ไหนก็ตามทุกคนก็อยากจะกิน และส่วนผสมเหล่านั้นมาจากไหนฮะนะมันมาจากอุตสาหกรรมของคนที่เป็นเศรษฐีระดับโลกคนที่เขาสามารถควบคุมนะฮะทุกสิ่งทุกอย่างได้อย่างที่ผมบอกว่าเขาไม่ได้มีแค่อุตสาหกรรมเดียวเขามีทุกอุตสาหกรรมครับเพื่อให้คนหรือให้มนุษย์เนี่ยตกอยู่ในวังวนของเขา เป็นไงฮะอาหารสร้างให้คนป่วยพอคนป่วยเป็นไงฮะต้องรักษาวันนี้คุณเป็นมะเร็งเป็นไงคุณต้องรักษาไหมคุณต้องใช้ยาคุณต้องฉีดคีโมไหมคุณต้องฉีดคีโม แล้วอาหารพวกนี้พอคุณกินเข้าไปเป็นไงฮะพอคุณป่วยเป็นไงรู้ว่าเป็นเบาหวานความดันไขมันคุณเครียดคุณไม่มีความสุขคุณใช้ชีวิตไม่ปกติเพราะคุณกำลังป่วยไงพอคุณป่วยคุณจะใช้ชีวิตไม่มีความสุขแล้วคุณจะส่งพลังด้านลบออกมาเรียกว่าประจุลบออกมาสู่ข้างนอก นี่แหละฮะคือสิ่งที่เขาต้องการให้มนุษย์เนี่ยใช้พลังด้านลบออกมาพอมนุษย์ใช้พลังด้านลบนะครับพลังด้านลบเหล่านี้มันก็จะดึงดูดเอาสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายเนี่ยเข้ามาสู่บ้านเราเข้ามาสู่ชุมชนเราเข้ามาสู่ประเทศเรามันก็จะไปเป็นตาม step แบบนี้เลยแต่สำหรับมนุษย์เมื่อเราทานอาหารเราจะอยู่ในวังวนของการรักษาโรคในการที่เราต้องไปกินยาและเราต้องไปกินของขายยาเราก็ต้องไปกินของพวกนายทุนนะครับที่เป็นระดับอุตสาหกรรมระดับโลก ยาบางชนิด ก็ไม่ได้มีในประเทศเราใช่ไหมฮะต้องส่งนอกต้องสั่งมาจากตรงนั้นบริษัทโน้นบริษัทนี้ทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นแผนการที่ถูกจัดวางไว้ทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เวลาคุณออกไปข้างนอกคุณลองดูฮะนะไก่เมื่อก่อนเป็นไงทานสบายๆสมัยนี้ไก่ก็ไม่ฮะเขาต้องใส่ฮอร์โมนหมูสมัยนี้เป็นไงเนื้อแดงสวยงามอ๋อเขาต้องใช้ยาครับใช่ไหมฮะใช้ยาบำรุงนู่นนี่นั่นพืชทุกชนิดก็ต้องมีปุ๋ยเคมีเยอะแยะมากมายโอ้โหสรุปรอบตัวเราถึงแม้จะเป็นอาหารแต่ก็เต็มไปด้วยเงื่อนไขที่ถูกวางยาเอาไว้นั่นเอง นะฮะวันนี้ทำไมเราต้องตื่นรู้เรื่องนี้ฮะเพราะเราจะได้รู้ไงครับว่าเฮ้ยบนโลกใบนี้มันไม่ได้เป็นอะไรที่แบบธรรมดานะความเจ็บไข้ได้ป่วยของเรามันไม่ได้เหมือนสมัยก่อนแล้วมนุษย์โอเคฮะมีสิทธิ์เจ็บไข้ได้ป่วยแต่เมื่อก่อนเนี่ยมันเจ็บไข้ได้ป่วยไปตามรูปแบบของการดำรงชีพแต่ปัจจุบันเนี่ยมันถูกทำให้ป่วย มนุษย์ถูกทำให้ป่วยเพราะเมื่อป่วยมนุษย์ต้องรักษาเมื่อรักษามีผู้รับผลประโยชน์แล้วคุณคิดดูฮะว่าองค์กรที่เขารับผลประโยชน์จากมนุษย์เนี่ยองค์กรที่เขารับผลประโยชน์เวลามนุษย์ป่วยเนี่ยเขาได้เท่าไหร่นะฮะถ้าเขาทำให้มนุษย์บนโลกนี้ป่วย คิดดูนะ ถ้าทำให้มนุษย์บนโลกนี้ป่วย เขาก็พร้อมที่จะส่งอุตสาหกรรมของเขา อุตสาหกรรมด้านอาหารนี่แหละ ไปทุกที่ทั่วโลก แล้วเราก็เป็นหนึ่งในกลไกนั้นที่ถูกล่อลวงด้วยอาหารรสชาติอันโอชะนั่นเอง เราก็ดื่มก็กินเนาะ มีความสุข happy มาก ท้ายที่สุดพอพบเป็นไงฮะ ป่วย ความดันมาแล้ว เบาหวานมาแล้วนะฮะ เราก็ทุกข์ พอเราก็ทุกข์ เราก็ไม่มีความสุข พอเราไม่มีความสุข เราไม่สามารถส่งพลังงานด้านบวกให้กับโลกได้ พอเราทุกข์มากๆเข้า โอ้โหเลยฮะ คนป่วยล้นโรงพยาบาล มีความสุขไหมฮะ ไม่มีความสุขเนาะ ทุกคนมีความทุกข์หมดเลย พอมีความทุกข์ เราไม่สามารถที่จะรังสรรค์ชีวิตให้ไปสู่ความสวยสดงดงามของมนุษย์ได้เลย ทั้งๆที่มนุษย์ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะออกแบบชีวิตของตัวเองให้วิเศษแค่ไหนก็ได้ ให้มีความสุขแค่ไหนก็ได้นะ วันนี้เรามาตื่นรู้เรื่องนี้นะ เพื่อให้เราเนี่ยจะได้มีความระมัดระวังมากขึ้น จะได้เข้าใจว่าโลกนี้มันถูกควบคุมอยู่ แล้วจากนี้ไปเนี่ยฮะ การตื่นรู้เนี่ยมันก็จะมีมากขึ้น ถ้าเกิดว่าคุณได้ยินข่าวสารเหล่านี้จากใคร เชื่อไว้เถอะครับว่านี่คือขบวนการที่ทำให้เราตกเป็นเหยื่อของฝ่ายมืดนั่นเอง แล้วคุยกันใหม่กับหนุ่มมังรักเมาครับ